ไป
ชู
ว้าว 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 โอ้โห โอ้โห
ตุ้ม
เอาอีกทีนึงเอาอีกทีนึงเอาช้าๆหน่อยกล้องจับให้หน่อย
หวานชุด
ไปแล้ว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 โอ้ ว้าย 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 ว้าย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห
ลงอู้
โอ้
ตุ้ม
เอาอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงเอาอีกนิดนึงเอาอีก
ไปมาคิสคิสกัน
อ่ะเอาอีกนิดเอาช้าๆนะ
หวานเจ้า
ไปแล้วโอ้ยไปแล้วโอ้ยบุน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 
ตุ้ม
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
สิบโลนะคุณแม่
เอาอีกเอาอีกทีนึงเอาอีกทีนึง เอาอีกทีนึง
หวาน อะคิสกันไอคิสกัน
คิสกันคิสไปแล้วไปแล้วจับแน่นๆนะ
จับแน่นๆจับแน่นๆจับแน่นๆ
จับแน่นๆจับแน่นๆ
ตุ้ม
โอ้โหตบมือก่อนครับคลับคลับคลับ คลับคลับคลับ
ทำตาหวาน ทำตาหวาน